กลับมื้อนี่แหละเป็นจังเหลือปลาแดกบองค่อยหาแซ่บอยู่
โอ้อีน้อยเอาในมือคุยกินเลย
เอาในมือคุยเอา
โอ้ยมันกระเบิดมือเดียวแหละ
เอาในมือคุย
อันน้อยๆนี่หา
เออน้อยนี่บ่ได้ได้กินสิเขาเลย
แซ่บบ่
เอามือคุย
แซ่บอ่ะ
โมเมนต์เบิดหรอให้เมื่อวานนี่ฮะ
ก็เครื่องป่องแล้ว
ปาด
หมดแล้ว
ทุกคน มาหา นางพุดกับ พ่อแร่ไม่เนาะ ผัวเพื่อน อันนี้สาวเหนื่อยน้อย อืมขนมเหลือสองห่อสุดท้ายเอา
บายบาย
ไปแจกมาทั่วแล้วกินหญ้าโอ้ผมเป็น แนวกินหญ้าได้เอานี่ เฮ้ย หน้าไปเอสเตอร์น่ะไปเต้นหน้าหน้าไปเป็นยังไงนะ
ยังบ่บ่ทันกลับ ลม
ล้ม สิกลับเมื่อนี่แหละเป็นจังเหลือปลาแดกบองค่อยหาแซ่บอยู่
โอ้อีน้อยเอาในมือคุยกินเลย
เอาในมือคุยเอา
โอ้ยมันกระเบิดมือเดียวแหละ
เอาในมือคุย
อันน้อยๆนี่หา
เออน้อยนี่บ่ได้ได้กินสิเขาเลย
แซ่บบ่
เอามือคุย
แซ่บอ่ะ
โมเมนต์เบิดหรอให้เมื่อวานนี่ฮะ
ก็เครื่องป่องแล้ว
ปาด
หมดแล้ว
ถึงถึงเดียวถึงซุกฮะเอาเข้าตู้เย็นไว้แหละ
ตัว
เมื่อไหร่เข้าตู้เย็นไว้เลย
เข้าตู้เย็นไว้
อ๋อ
อีน้อยเอาเอาในมือคุย
อะไรเฮ็ดได้เนาะ
โอ้เขาให้จ้ำกิน
เด็กน้อยเขาบ่มักกินเนาะ
เขาเขาให้จำเอาเอาในมือคุย
ก็มันมันจะแซ่บแนวนึงแหละเนาะ
เออ
ตัวตัวที่ผัดกินมันจะคือแมงดาฮู้บ่แมงดาบ่
แจ้งมึงด่าเนาะตัวนี้มา
เออกระดาดิบเขาก็เขียนแมงดาดิบอยู่ อันซุกหาปลาแดกปลาแดกบองซุก
แม่นแหละ
เออ แซ่บหลายว่ะติ
ว่าอยู่ว่าคือหอมกินมึงด่า
แซ่บหลาย
กระจ้ำจ้ำแล้วมันแบบคุยมันกระเบิดเร็วสอง
ให้ได้เมื่อ
ไป
มื้อเบิดเลย
เจอแล้ว
โอ้ เพิ่นมาเตอนี่เพิ่นมาหยัง
เออแม่
แม่นี่เด้
อ๋อแม่เพิ่น
แม่นแหละ
เพิ่นอยู่บ้านเด้
อยู่นอกพู้น
เนาะ
เนาะ
นาตุงเอ้ยบ่แม่นนากอกนอก
บ่บ่แม่น นี่นะถ้าเราออกไปเข้ามาแล้วเห็น
นากอกนอก
แม่นแหละ
อืม เป็นแต่เพิ่นย่าลูกชายเพิ่นเฮีย บ่ครับหรือจังได
อย่าลูกชายเพิ่นเฮีย
ไปบอกลูกชายชักให้ซอยลูกเท่าเลยเมื่อย
ไปซักข้าวให้
ติดรถกระเซาะ
อ๋อไปซักข้าวซอย
มือกระบด
ยอดเข้าบ่
เครื่องกระบด
ไปยอดข้าวซอย
เอาน้ำมันเครื่องอันนั้นใส่แล้ว
ตีนรถกะหัว ซอดกะซอดก็ไม่ได้ไปสวน
เครื่องกระบดอีกอ๋อ
อ๋อ
เอาน้ำมันเครื่องรถไถเพื่อนใส่
อ๋อบ่ได้ว่านบ่
มามากล้องข้อลี
บ่ได้ว่านบ่
ถ่ายรูป
ให้
เขาให้
เขาให้นี่ยอดนี่
เออเฮาซักนี่เข้าสวนเฮาทางทาง
อ๋อ รถไถก็ขึ้นบ่ได้
ขึ้นได้คือ
ได้
ได้อยู่
กัน
อ๋อมันมีอันนั้นได้เสียรถไถแล้วก็มีใส่ใส่แล้วก็หมุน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 ยอดไปเนี่ย
เออ
บ่มีลูกเอ้ย
บ่มีเงิน
บ่มีอ๋อ
ไม่ได้ชื่อนะ
เออยอดเอาฮะแหละ
แม่ละมือยอดเอา
ลูกเพิกกันแข็งแรงอยู่ หลานก็ตั้งสี่คน
เออบ่ติเลยลูกเอ้ย
เออลูกโคเค้กเล็กเค้กเล็ก
ไปซอยกันคนละเล็กคนละน้อย
เออ
เนาะ
ซอยได้ซอยกิน
อันนี้ก็ซอยกิน
ซอย
บุดา เบิดล่ะแป๊บเดียวนั่น
บ่บ่ให้เอาเมื่อไทยเว้าอยู่ดิเอาเมื่ออยู่พุ่น
โอ้ยเอามือเด้อ เอามือก็สิมีแฮงเลี้ยงอยู่นี่เบิ่งนี่ฮะ
<laughs>
เก่ง
จริงๆคืออย่างนี่บ่ไหวแหละ
เออ นานเจ้าเอสเต้นน่ะลงเบิดแล้วนะ อ๋อยังบ่ได้แล้วเป็นเอสอันเอสไว้รถไถ
นั่นแหละ
เบิ่งแม่ตับพื้นเลย
ป้า รถไถกระสองคันผู้
ครับ
ป้า
โค้งมันซื่อนะ
โอ้มัน
ฮะอันนี้อีกคันหนึ่ง อันนี้คันหนึ่งคันนี้คันหนึ่ง
โค้งห้างมันชื่อ
เนี่ย โคห้างมันซื้อมันจะบ่มีจักใส่
อ๋อโค้งหาง อ๋อ
รถ ตัวนี้ฉะนั้นโค้งห้างนั้นมัน
แม้แต่อันนี้ก็รุดเบิดละข้างนึงเลยดิ
ถามปีเตอร์ว่าปีเตอร์ว่าเป็นโทรทัศน์ให้แน่มันนี่ว่าโอ้ข้าไปบ้านอะตรงเพิ่นว่า
อ๋อ
เออเข้าไปบ้านสูงเหรอ
ปีเตอร์
โทรทัศน์พังหรือจังได
โทรทัศน์บ่เป็นเลย
อันนี้เหรอจานเหรอ
บอกหน่วยหน่วยอัน
ก็ตัวหน่วยมันน่ะดีแหละ
อ๋อ
หน่วยทีวี
บ่เป็นเลย
แวะแวะมาสอบถามเบิ้งว่าปลาแดกบองแซ่บบ่ถ้าบ่แซ่บก็สิบ่ได้เอามาฝากอีก
โอ้ยเยอะ
แซ่บบ่ แซ่บขนาดดอกมันเหม็นกระเป๋าแท้เด้อ
เป็นกระเป๋าเด้อ
<laughs> ค่อยหลดย่านค่อยลืมค่อยไปซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้ตั้งผุนตั้งแต่โดนผุน
แซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะจำสู่เขา
โอ้ยอีน้อยๆนี่คุยว่าซั่นว่าซั่น
อีน้อยเนี่ยแต่เอามือคุยเลย
คุยเอาอีกหน่อยอ่ะอันนี้มือคุยเลยเห็น
หมดเลยจากหมดเลยเด้ค่ะ
อ๋อ
เออเขากินหมดมือมันนี่ละวะ
ปาด บ่ได้มีแนวกินเลยกินข้าวกับปลาแดกบองอย่างเดียวเลย
กินบ่แม่ละวะ
จำเลยเขาเห็น
ป้า
เด็กหน่อยเขากินนี่แล้วนี่
อ่าคือนานมาแทบว่ากันนะไปหาบน้ำนานจักรอบหรือยัง
อีนี่แต่มันไม่ได้เอาเข้า
โอ้แล้วแล้วอันนั้นจนหมู
หมู่เมือพุ่นแหละ
เออหมู
บอกกล้าเข้าไป ไปก็ยืนท่าจนเขาเจ้าเมือเบิด
เออ
มาหาผู้เดียวหรือเจ้าหามน้ำ
เราหามาคนเดียวเลย
หาผู้เดียวจนแล้วผู้
เอ๊ะ
จักรอบ
โอ้ยมือละห้าพอละ
มื้อละหาบ
สองรอบเท่านั้นนะ
เอามาใช้ยังบัดนี้
มา ล้างถ้วยนึ่ง
ล้างถ้วยล้างจานน้ำกินได้สาน้ำกิน
น้ำกินก็ใส่กินอยู่หัน
ไปกอกเอาบ่ เอาเอาขวดไป เอาขวดไปมันบ่ หรือจังไหนหรือเอาถังมาแล้วมาใส่อยู่เพื่อน
เอาทางมาแล้วก็มายัดใส่
อ๋อเออ มันมีตู้เย็นเฮ้ย นี่แล้วเขาก็ว่าสิเมื่อมื้ออื่นก็เลยมาเบิ่งว่า บัดมาเทื่อหน้าสิได้
สิได้เอาเอามีอย่างอีได้จะมาภาคมันเนาะหลาย
เอามาฝากอยู่บ่
โอ้บ่ได้อัน
หลายคนอยู่เก่งๆไป
บ่ได้บ่ได้ให้เพิ่นเอาอันเจ้แมงดามาพากว่ะ
อ๋อ
เออจะกินเจ้แมงดาเหรอ
สิหากินสิหากิน
พูดแล้ว บ่แม่นบ่เพิ่นมากันเดือนสิบสองปีหน้าบ่อีกบัด
บ่สิหากินมาฝากใช่บ่ เอากินมันมา
เอากินมัน
เอากินมันมาเหรอ
เออ
ไป
เอา
แล้วให้มาตำใส่เอา
เออ
เออแม่นเลย
มันจะได้กินแมงดาฮะ
เอานั่นก็คักอยู่แล้ว
เออเอาแบบนี้มาก็เหม็นเหม็นทัน
เมียเม็ดแล้วเมียบ่มานำมัน
เออ มันคว่ำใส่บ่ค่อยเอาค่อยซื้อมากระปุกใหญ่ฮะมาสองกระปุก เออแล้วกระปุกน้อยฮะมาเกือบสิบผู้ใดแจกคนละกระปุกน้อยก็เบิดเลย ไว้สิเมื่อแล้วมืออื่นหาเมื่อแต่เช้ากันเลย
มื้อแต่เช้าลง
เข้ามาเบิ้งครับโอ้เผื่อสิขี่ไปฮอดพุ้นข้ามฝั่งอีกกับขี่รถเมื่อยกับ
เออ
ห้าชั่วโมง
อืม
ฮอดบ้านฮะ
อืมห้าชั่วโมงนครพนมเป็นสกลกับประมาณสองผู้ใด
เจ้าอยู่สกลนั่นวะ
สกลขับรถใหญ่มารถใหญ่มาจอดอยู่นี้อยู่
เดี๋ยวอยู่นครพนม
รถเอารถใหญ่มาบ่
มาจอดอยู่นคร
เออ
แล้วเราข้ามเรือมาแล้วเราเช่ารถมา
ก็เดี๋ยวมาอยู่นครพนมนี่
บอกครับโอ้ยถ้าอยู่นครพนมมันก็มา
ไว้เลยเนาะ
เออมาอาทิตย์ละเทื่อเลย
แม่นละ
พูดเลยถ้าถ้าบ่หลังฝนก็เดือนหน้า
เดือนหน้า
เบิ่งใหม่เบิ่งว่าเบิ่งถ้าฝนตกแฮงก็บ่ได้มา อันนั้นควันหรือเมฆนะ
ควันมืดฝนนี่แหละ
อ๋อมืดฝนผมควันขาวขนาดเนาะบ่ได้เคยเห็นแบบ ควันใกล้ๆแบบนี้เห็นเคยเห็นแต่ควันไฟได้เลย
เดี๋ยวนะมันก็ตกเลยเนี่ยมันมืดแบบนี้เราสิตกมาเลยนะ
บ่ สิได้เมื่อเลย
เอาไปเห็นไหมลูก
น้ำอยู่ในบ่อนพักกันแล่แหละเป็น เป็นซาเด้ซาไทย
อันนี้แหละบ้านนอกอันนี้แหละ
เออ
ทำชาย
ได้เปิดไว้ให้มันนอน
เออ
<laughs> แต่ก็ไปอาบอยู่ฮะ
ขี้ฝุ่นเนาะ
เออ โอดซะ
ฝุ่นไปขี้ปูน
เอองานเพิ่นวิวดีได้หยุดหลังอะไรอะไรถ้ำเพิ่นว่าถ้ำอยู่ทางไหน ฝั่งนี้ไหม
พูนอยู่พูนในบ้านเฮาอยู่หั่นเด้ซะ
โอ้ยทำมันนะ
คือว่าย่างซ่อนมาได้สะ
ไปสิว่าย่
โอ้ทำใจทั้งนั้น
อย่างไปทางพูนได้
ทำมาทอน
ทำทำไปเลย
กินปลาทำไปเรื่อยผู้ภาคคน
เออ
คือว่าขึ้นไปทางเทิงแล้วย่างซ่อนมาฝั่งนี้ใส่เด็กน้อยเบา
เออมันชอดมาได้เหรอ
เออย่างฟังนี่ก็อยู่เท่านั้น
ใกล้ๆฮะ
แม่นแหละบ่อนเฮือนก็สองสามหลังพุ่นน่ะ
มันเจทั้งนั้นเด้เฮือเขาสองสำลังแค่พาฮะ
บ่
ย่างแต่พุ่นก็ขึ้นพี่ก็จ้อมพี่ก็ลงนะหันลงในนี่ลงบ่ได้
เอานึกว่าย่างสอดทะลุมาพี่พอวะ
สอดบ่ได้เขาไปหาหน่อไม้เสือนอเสือได้อยู่
เจ้าขึ้นไปหาหน่อไม้เทิงผู้
อ๋อ
ช่วงกวน
ท่าน
บ่
เขาเขาขึ้นได้
แม่นเลย
ขึ้น ขึ้นไปทางใดนี่ปีนจังไดนี่
เด้ขึ้นทางนั้นก็ได้ขึ้นทางนี้ก็ได้เชิงนี่ก็ได้
มันเป็นห้อมขึ้นไง
ป้า
มันเป็นทางขึ้นเลย
มันมีทางขึ้นอยู่เด้
<laughs> รอบหน้าสิว่าได้พากันขึ้นไปเหรอ
โอ้ตาย
โอ้ยไปแล้วเด้เอาเมียเจ้าหัดไป
โว้ยตายแต่ สองขั้นแรก <laughs>
ขึ้นขึ้นบ่ได้แล้วกันยามเนี่ยยุ่ง
เอ้ย
ยุ่งหลาย
หน่อยหน่อย
แต่นี่ก็สิเป็นลมแหละนั่งรถซื่อๆก็ปวด
ยุ่งหลายขึ้นมารอดเดี๋ยวยามนี่ได้ใช้ยากันยุ่งละ
ดากแล้ว อืม อันนั้นเพิ่นก็บ่ได้ใส่เกือบเลย
บ่
อืมจนเกือบ
อ๋อ
มาสุนัขกันยังบ่ได้ใช้เกิบ
อ๋อ
จะมาสุนัขก็บ่ต้องใส่นะ
อ่าอย่างดี เจ้าเอเตอร์นี่เจ้า เอ็ดเอาฟืน
แม่นเลย
อ๋อเอาฟืนมาเอามื้อนี่
อ่าบ่มาแต่เฮิงปุ๊บตัดฟืนอยากฝนตก
บ่ไปนะ มาไว้จะโดน
อ๋
อยากฝนตกแล้วมันเปียกแล้วดังยาก
อย่านฝนตกยังมันตกล่ะเด้
เออตกก็เข้าไปกอง
อ๋อเอาเข้าไปไว้ในงั้น
แม่นเลย
ว่าถ้าหมอนะมาแล้วบ่มาจะเสื้อย่านบ่ได้มาอยู่เนาะมื้อนี้
โอ้ยยันบ่แห้งกับเจ้าท่า
นั่งนี่อยู่แต่
อ๋อ
คนยังเต็มอยู่บ่น้ำบาดาลฮะ
พุ่นไหน
เต็มคนยังเต็มอยู่
จะสามสี่คน
นั่งเรื่อยๆต่อหา
<laughs> เออย่านบ่ได้เข้าไปง่ายดอก
คนยังหลายอยู่นะฮั่น
ยันบ่แห้ง
เออ
คนหลายคนฮะแหละ
คนลานอย่างนี้นะ
บ่มาใกล้ฉัน
เดี๋ยวจะเอา
อืม
อันนี้ให้น้อยซื้อขนม
เด้บอกให้เอาเครื่องเมื่อวานนี่ก็ยังบ่ได้ไปเอามา
ยัง
บอกเครื่องหรือเปล่า
ย่านแหละแล้วเจ้าพี่ แล้วช่วยช่วยลูกอะไรอย่างนี้
อายคนเดียว อายกับน้องแล้วพี่สี่ห้าสิบ
อันนี้มาเนี่ยไปซื้อขนมมาแล้ว
นบเอาแม่
หมดหมด
ไปไม่ล่าไปเอาล่า
มาเร็วผมมือก่อนซะ
ไป ไปเอาขนมเอา
ยา
เอาเงินซื้อนมไหมนะ แล้ว
มาเร็วไปกินขนมเบิดสองห่อแป๊บเดียวเอา
นบเอาแม่ทุกเอาแม่ลูก
ยุง ได้อยู่ป่ะครับ
<laughs> ทุเลย
เอา
มาเที่ยวหน้าจึงเอาขนมมาฝากสิเอาไปแดกบองมาฝากเด้อ
ขอบใจขอบใจ
เลยเลยเลยเข้าใจเข้าใจลาย
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายดูน้อยๆค่ะบ๊ายบายดู
เลยเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย เลย
ได้ๆนี่
บายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเลยยกมือ
บาย
อยู่นี่กับโบเป็นไข้เลือดออกกันเนาะยุงกัดปานะ
อย่าบอกได้
เออ
ใช้ยา
เออ
ว่าช่องสามปีมาถือหนึ่งได้
อุดยุง
ผู้ใด
มาดูดูแน่
เออกสิมาดูดูอยู่
บอกช่องสามปีเรามาถือหนึ่ง
ก็ให้ค่อยไปหาเงินแน่ข้ามมาค่อยกันอยู่บ่มี
เพื่อนมาตลอดเนาะหาเงินกันนั่นเลย
บ่มี
จะได้ว่าคือได้
บ่มีเงินข้ามมาได้ดิ
คุณนัดไปใช้อีกแล้วว่ะช่องสามปีมาถือหนึ่ง
เห็นหน้าสาวยุก็ยังไม่ได้เว้ากันพอความรอบนี่
ฮะ
เห็นหน้าสาวยุก็ไม่ได้เว้ากันพอความนะ
เสียวอยู่ได้
เออ
เห็นพบปะ
เห็นอยู่บุญบั้งไฟย่างน้ำก้นเพื่อนต่างคนต่างไปก็เลยบ่ได้อันนั้นเลย
บริลมนะครับ
เออบ่ได้เว้ากันซ้ำ
เดี๋ยวนี้เลยเพิ่นไปย่ามไปสั่งเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม เพื่อนไปในทีมงานเพื่อนทีมงานเพื่อนมาพอดี ก็เลยเขาเลยได้ไปกับปีเตอร์รอบนี้ กับปีเตอร์กับเบาอัน เบามุก เพื่อนพาเลาะนะ เอาทุกคนรอบนี้ประมาณนี้แหละสิลาเพิ่นเมือละมื่นว่าบ่ได้แวะเข้ามาก็เลยมาถามว่า ปลาแดกบองแซ่บบ่นะ เออเพิ่นว่าแซ่บอยู่นะก็สิ อาสิได้เอามาฝากอีกอยู่รอบหน้าก็ได้
เจ็บบ่เจ็บอย่าเลือแต่กระป๋อง
โอเค เราอยู่ในประมาณนี้ครับทุกคน
เขาบ่แม่นบ่ได้ธรรมชาติเนาะคือเฮ็ดเอาเนาะเด็กน้อยมันก็กินไปเลย
เออ เออ
อีน้อยติดมือ
ถ้าถ้าเอสเอาเขาบอกกิน
คุยนิ้วมือคุยกินเลย
อ๋อ
ฮะ
ถ้าเอสเอาบอกกิน
เออกินอยู่หักเขาบ่คุยกินแบบนี้
บ่แดงอันเฮาเฮ็ดมันบ่คือบ่แดงอันนั้น
อ๋อโอ้อันนี้มันแซ่บให้เนาะ
อืม
เสียเอาสูตรมาให้เด้อรอบหน้า
เอาเลยเอาเลยชุดเอาชุดเอาบ้างเนาะ
เออ สูตรปะกี้คานเอสอีกบัดเมียเพื่อน ว่าซะโอ้ยเนาะ เนาะตามนี้แหละ สวัสดีครับทุกคน
เจ้าเฮ็ดเอามาแล้วก็กินซื่อๆเลยเนาะ